ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 เสริมแนวรับนิวคาสเซิลตกลงคว้าติโน่ ลิฟราเมนโต นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเดินหน้าเสริมทัพอีกตำแหน่งเมื่อตกลงคว้าตัวติโน่ ลิฟราเมนโตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษชุด U21 ของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันได้อย่างลุล่วงแล้วตามการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตนิวคาสเซิลทีมอีสานของเมืองผู้ดีตีตั๋วเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าจึงทำให้ทีมของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อฟาดแข้งในถ้วยหูใหญ่แหละครับโดยเท่าที่ผ่านมาสาลิกาดงได้ตัวซานโดรโตนาลีกับฮาวิบานส์มาจากเอซิมิลานและเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยกระทั่งล่าสุดมีการยืนยันว่าพวกเขาตกลงดึงลิฟราเมนโตกองหลังของทีมนักคุณได้อย่างลุล่วงเช่นกันด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,417 ล้านบาทซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกตามผลงานของนักเตะโดยคาดว่ามีสิทธิ์แตะหลักถึง 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,772 ล้านบาทก่อนหน้านี้เดอะเซนต์ซึ่งตกลงสู่แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นหน้าขายโมฮัมเหม็ดซาลิซูกองหลังทีมชาติกาหน้าให้กับโมนาโกสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วและถูกหลายทีมตามจีบนักเตะตัวหลักของสโมสรอาทิเช่นเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ต้องการคว้าตัวเจมส์ วอร์ดพราวส์และก็ลิเวอร์พูลที่สนใจโรเมโอลาเวียแต่ทั้งสองสโมสรก็โดนปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วเนื่องจากควักจ่ายไม่ถึงหลักที่พวกเขาตั้งราคาขายนักเตะสำหรับริฟาเมนโตกองหลังทีมชาติอังกฤษซึ่งเกิดในเมืองผู้ดีโดยมีพ่อเป็นชาวโปรตุเกสและคุณแม่เป็นชาวสกอตติชได้รับการทับทามจากนิวคาสเซิลมาก่อนแล้วด้วยข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,329 ล้านบาทกระทั่งล่าสุดสาลิกาดงตัดสินใจเพิ่มตัวเงินตามที่เดอะเซนส์ต้องการและทำให้ทั้งสองทีมตกลงกันได้แล้ว 80 ล้านยูโรแปเชจอปิดดิวกอนซาโล รามอส ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวเข่าชื่อก้องระบุปารีสแซงต์แชร์กแมงจะได้ตัวกอนซาโล รามอสหัวหอกของเบนฟิก้ามาร่วมทัพส่วนค่าตัวโดยรวมอยู่ที่ 80 ล้านยูโรปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรมหาเศรษฐีแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับเบนฟิก้าถึงเรื่องการดึงตัวกอนซาโล รามอสกองหน้าดาวรุ่งไปร่วมทัพแล้วตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนนะครับดาวเตะวัย 22 ปีสร้างความฮือฮาให้กับหลายคนหลังจากทำแฮตทริกให้กับทีมชาติโปรตุเกสในเกมเวิลด์คัพ 2022 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 6-1 ขณะที่การเล่นให้กับเบนฟิก้าเขาก็ชูฟอร์มได้อย่างสุดยอดทำไป 27 ประตูจากการลงเล่น 47 นัดในทุกรายการในฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมาส่งผลให้เขาตกเป็นที่สนใจของหลายทีมยักษ์ใหญ่ทางนี้โรมาโน่บอกว่าข้อเสนอที่ปารีสยื่นให้กับเบนฟิก้าพิจารณานั้นมีมูลค่าโดยรวมอยู่ที่ 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,960 ล้านบาท โดยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดดีลนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้เลยสำหรับตัวรามอสเองนั้นตกลงสัญญากับปารีสได้ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นที่เชื่อกันว่าตัวสัญญาจะมีผลถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 เพิ่งต่อสัญญาก็ไม่สนทีมซาอุยื่นทาบซื้อวิลเลียน ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนระบุอัลชาบับเดินหน้าทาบทามวิลเลียนปีกของฟูแล่มแม้ว่าเจ้าตัวเพิ่งจะสัญญาฉบับใหม่กับฟูแล่มเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ตามอัลชาบับทีมในลีกสูงสุดประเทศซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอขอซื้อตัววิลเลียนปีกประสบการณ์สูงของฟูแล่มตามรายงานข่าวของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนนะครับวิลเลียนเคยหมดสัญญากับฟูแล่มจนทำให้กลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์แต่สุดท้ายเจ้าสน้อยก็เกลี้ยกล่อมให้แข้งวัย 34 ปียอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมอีกเป็นเวลา 1 ปีถึงกระนั้นล่าสุดอัลชาบับก็ไม่สนใจและยื่นข้อเสนอสู่ขอวิลเลียนอย่างเป็นทางการโดยเป็นที่เชื่อกันว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนได้เจรจากับฟูแล่มเกี่ยวกับข้อเสนอนี้แล้วแต่ไม่มีการระบุถึงจำนวนเงินแต่อย่างใดนะครับ หลังแพงสุดในโลกคนใหม่แมนซิตี้ปิดดีลคว้าตัวยอสโก กวาดิโอน แมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดดีลดึงยอสโก กวาดิโอนมาเสริมแนวรับเป็นที่เรียบร้อยหลังยอมจ่ายให้กับไลป์ซิก 90 ล้านยูโรส่งผลให้จะกลายเป็นกองหลังค่าตัวแพงสุดในโลกทันทีบิลสุกีฬาชั้นนำของเยอรมันรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับแอร์แบลไลป์ซิกในการดึงตัวยอสโก กวาดิโอนเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติโครเอเชียเข้ามายังถิ่นเอติฮัดสเตเดียมได้เป็นที่เรียบร้อยดาวเตะวัย 21 ปีซึ่งทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเวิลด์คัพ 2022 มีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแถมเจ้าตัวยังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรือใบสีฟ้าได้แล้วด้วยแต่ยังติดปัญหาบางอย่างส่งผลให้การเจรจาติดขัดอย่างไรก็ตามล่าสุดบิลยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถปิดดีลได้แล้วโดยจะจ่ายค่าตัวให้กับไลป์ซิก 90 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,420 ล้านบาทส่งผลให้จะกลายเป็นกองหลังที่มีค่าตัวแพงสุดในโลกคนใหม่ทันทีโดยสื่อเมืองเบียร์ยังเสริมว่ากวาดิโอนจะไม่มีชื่ออยู่ในทีมไลป์ซิกชุดอุ่นเครื่อง 2 นัดและคาดว่าจะมีการประกาศย้ายทีมอย่างเป็นทางการภายใน 2-3 วันนับจากนี้รวมทั้งยังใส่เงื่อนไขสัญญาด้วยว่าจะมีเกมอุ่นเครื่องของ 2 ทีมโดยที่ไลป์ซิกจะได้เงิน 1.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 57 ล้านบาทหากขายตั๋วหมดละครับ แย่งตำแหน่งมือหนึ่งมันแน่เชลซีปิดดีลคว้าโรเบิร์ตซานเชส เทปเดวิดและโรมาโนยันเชลซีปิดดีลดึงโรเบิร์ตซานเชสมาจากไบรตันได้แล้วหวังให้เข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับเกปาอาริซาบาลากาหลังจากเอดูอาร์เมนดี้โยกไปเฝ้าเสาในลีกซาอุ เดวิดออนสตินนักข่าวคนดังจาก The Athletic รายงานว่าเชลซีบรรลุข้อตกลงกับไบรตันทีมคู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการคว้าตัวโรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติสเปนโดยเชลซีต้องหานายทวารคนใหม่หลังจากที่เอดูอาร์เมนดี้โกทีมชาติเซเนกัลย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วก่อนที่จะมาปิดดีลซานเชสในวัย 25 ปีด้วยค่าตัวบวก add-on 25 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,100 ล้านบาทเพื่อนำมาแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับเกปาอาริซาบาลากาในด่านชาวสเปนิชต่อไปล่ะครับ ออนสตินทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่าค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์ไบรตันบรรลุข้อตกลงกับเชลซีสำหรับโรเบิร์ตซานเชสคาดว่านายทวารทีมชาติสเปนจะเข้าตรวจร่างกายเร็วๆนี้เชลซีต้องการดึงโกวัย 25 ปีมาแข่งขันกับเกปาหลังจากเมนดี้ลาทีมไปขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะก็ประกาศ here we go ในดีลนี้แล้วเช่นกันเชลซีบรรลุข้อตกลงค่าตัว 20 ล้านปอนด์สำหรับโรเบิร์ตซานเชสรวมทั้ง add-on ที่จะทำให้แพ็กเกจรวมแล้ว 25 ล้านปอนด์สัญญาระยะเวลาตกลงกันเรียบร้อยกับซานเชสที่ต้องการจะไปร่วมทีมเชลซี ใจมาแล้วแมนยูรอระบาย2แข้งก่อนยื่นซื้อโซฟิยานอัมราบัต ยังไม่หยุดแค่รัสมุสฮอยรุนโรมาโนยืนยันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้ายื่นคว้าโซฟิยานอัมราบัตแต่ต้องปล่อย2กองกลางออกไปให้ได้เสียก่อนหลังดาวเตะโมร็อกโกใจมาอยู่ที่โรงละครแห่งความฝันแล้วฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่าโซฟิยานอัมราบัตกองกลางของฟิออเรนติน่าตอบรับจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเหลือแค่รอให้ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอซื้อเขาเข้ามาอย่างเป็นทางการเท่านั้นก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกในวัย 26 ปีบอกว่าตัวเองพร้อมจะอยู่กับพวกมหากาฬต่อไปแต่โรมาโนชี้ว่าเป็นข่าวเท็จเพราะตัวนักเตะต้องการมาเล่นยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่การพูดคุยครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วอัมราบัตไม่มีข้อสงสัยเลยเขาตอบตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องการย้ายตั้งแต่การเจรจาครั้งแรกในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแม้ว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจะยื่นข้อเสนอก้อนโตก็ตามเข้าใจว่าเขาไม่เคยพูดว่าเขาจะอยู่ต่อหรืออะไรที่คล้ายกันเป็นคำพูดปลอมตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยืนยันทันทีที่ปล่อยเฟร็ดและดอนนี่ฟันเดอเบกออกไปโรมาโนทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ